ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรทำอาชีพพนักงานจัดซื้อต่างประเทศค่ะ สาเหตุที่ต้องออกก็คือช่วงนั้น มาช่วยที่บ้านแล้วก็แขนได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็มาเจอกับสถานการณ์โควิดด้วย ก็เลยไม่ได้เข้างานเพราะว่าคิดว่าสถานการณ์มันยังไม่แน่นอน ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าเข้าสมัครงาน ก็เลยช่วยที่บ้านอยู่ก่อน แล้วก็เริ่มที่จะขายอาหารกล่อง ที่บ้านเขาจะหยุดวันหนึ่งเราก็จะขอที่บ้านว่าเออขอขายอาหารกล่องวันหนึ่งได้ไหมเพื่อที่จะแบบไม่ต้องไปแชร์ค่าใช้จ่ายกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาช่วงที่เริ่มทำร้านก็คือ กะปริมาณของเรื่องของเรื่องการคิดคิดคอร์สคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่เป็นซื้อของมาอันนี้เยอะอันนี้น้อยเพราะทุกอย่างมันต้องเข้าชุดกันอย่างถ้าหมูทอดไก่ทอดอย่างเงี้ยคือข้าวเหนียวก็ต้องแบบนึ่งให้พอดีกับปริมาณที่เราซื้อไก่ซื้อหมูมาจัดชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากะปริมาณของไม่ถูกอะไรเงี้ยต้นทุนก็สูงขึ้น ขายดีแต่ก็กำไรก็เหลือน้อย โครงการ แม็คโครโฮเรก้าอคาเดมีนะคะ ข้อแรกเลยได้เรียนรู้การคิดต้นทุนของต่างๆ ว่าเออซื้อมาจ่ายไปคิดคอร์สคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อสองก็คือได้มาดูสูตรอาหาร ได้มาจับการทำอาหารจริงๆ การหมักหมูให้นุ่ม เคล็ดลับต้องใส่อะไร ข้าวเหนียวนึ่งให้นุ่ม ต้องทำยังไงในช่วงเวลาไหนเป็นเทคนิคที่ว่าจะต้องไปเรียนกับกับเชฟถึงจะรู้ค่ะ
จากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำมันพืช ลงไปหมักด้วยอ่า น้ำมันพืชอาจารย์จะบอกว่ายิ่งใส่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ยิ่งสวย ยิ่งอร่อย ยิ่งนุ่ม
ใส่น้ำมันลงไปในเนื้อสัตว์ทำให้เนื้อสัตว์นุ่มเวลาหมัก อันนี้เราก็ไม่รู้มาก่อน
น้ำมันปาล์มทับทิมนะคะ สามารถทนความร้อนได้สูงค่ะ และข้อดีในการทอดนะคะ คือจะทำให้อาหารของเราเนี่ยค่ะ สีสวย น่าทาน แล้วก็กรอบได้นานค่ะ
ก็ทำมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็อาทิตย์นี้ลูกค้าก็ถามหมูทอดไก่ทอดเสร็จหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็ถามเหมือนมีการซื้อซ้ำ
เป็นดังสายฝน ที่มันพัดผ่าน อีกไม่นานก็เห็นวันสดใส
ต้องขอบคุณทาง แม็คโครโฮเรก้าอคาเดมี
มาในวันนี
นะคะที่ให้โอ้กาสได้มาศึกษาเกี่ยวกับการจัดการทั้งทางทฤษฎีแล้วก็ทางปฏิบัติ
ลมฝน รู้ รักเท่าไร
ข้อมูลต่างๆที่ได้รับเนี่ยได้รับมากกว่าที่คิดไว้ แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริง
ฟ้าสดใส ให้ฉันยืนอยู่ข้างเธอ
อยากให้ทุกคนลองมาชิมที่ร้านพี่เดือนหน้าวัดทุ่งนะคะ หรือว่าร้านสีบัวลอยแกงไทยคุณเดือน ก็อังคารถึงอาทิตย์เป็นร้านข้าวแกงนะคะ ถ้าวันจันทร์ก็เป็นข้าวกล่อง